When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence.
โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผม ING b a z a 10นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาสอนสร้างวิธีทำกับดักซอมบี้แบบนี้นะครับ โอเคอันดับแรกก็มีไม้รั้วอะไรเนี่ยด้วยนะครับ แล้วก็มีแป้นเหยียบครับ เอาแป้นเหยียบตัวไหนก็ได้นะครับ stone แป้นเหยียบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับจะเอาเพชรเอาทองเอาอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่คุณครับ แต่ผมจะเอาเป็นแป้นเหยียบหินนะครับ เพื่อให้มันเนียนๆครับ แล้วก็ sticky piston แล้วก็ redstone ครับ อันดับแรกให้ขุดดินลงไป2บล็อกนะครับ แล้วก็เอา glass block ใส่แบบนี้แล้วก็เอาแป้นเหยียบหินใส่ แล้วทางนี้ขุดลงไป2บล็อกนะครับ ตัวนี้2บล็อกนะครับ ทางนี้ก็2บล็อกเหมือนกันนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ครับ อันดับต่อไปเราเอาอะไรเนี่ย sticky piston ใส่นะครับ แล้วก็เอาไม้ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอ้ยใส่ผิดใส่ผิด ใส่แบบนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าผมเป็นซอมบี้เดินเข้าไปนะครับ ไม่รู้อิโนอิเน่ปุ๊บ พอมันเหยียบมันก็จะติดนะครับ ออกไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ